สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเออการถอดสีเล็บเจลด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ อุปกรณ์ในวันนี้ที่ต้องใช้ก็คือกระดาษ ฟลอยด์ นะคะ ตัดพอดีที่จะห่อเล็บได้ แล้วก็ สำลี แล้วก็อะซีโทนนะคะ แล้วก็ตะไบค่ะ มาเริ่มกันเลยนะคะ อันนี้สีที่ทำนี่ประมาณอาทิตย์กว่า นะคะ อย่างแรกเลยก็ตะไบ ตะไบ นะคะ เอาความมันของสีเนี่ยออก ถ้าสีหนามากก็ตะไบลึกๆก็ได้นะคะ แต่ว่าสีอันเนี้ย มัน มันไม่ลึกมาก เราก็ตะไบ เอาความมันออก ค่ะ ก็เอาสำลีชุบ เอ่อ อะซิโทนนะคะ อุ้ย ใส่เยอะไปหน่อย แล้วก็ห่อนะคะ แล้วก็ทำอย่างนี้ให้ครบทั้ง สิบนิ้วเลย โอเค ครบทั้งห้านิ้วแล้วนะคะ เราทำให้ดูแค่มือเดียวก่อนละกัน ก็ทิ้งเอาไว้สัก สิบถึงสิบห้า นาที แล้วเรากลับมาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ มา มาดูกัน สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ประมาณ สิบห้า นาทีแล้ว ดูว่ามันออกหรือยัง แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ ที่เรียกว่า pusher ตัวดันหนังนะคะ เห็นไหม สีออกแล้ว เห็นไหม ถ้าสีหนามากๆนะคะ เราก็ตะไบลงไปลึกหน่อย แล้วก็ทิ้งเอาไว้นานหน่อยก็ได้นะคะ เห็นไหม สีอันนี้ยังไม่ค่อยออกดีเท่าไหร่ แต่ว่าเราใช้ตะไบตัวนี้ตะไบออกก็ได้เบาๆนะคะ ถ้าไม่อยากให้ทำลายเล็บของเรา หรือไม่ก็ อ่ะ แช่ เอ่อ แช่กลับไปอีกสักแป๊บหนึ่ง ระหว่างที่เราทำนิ้วอื่น พอเรากลับมาอีกทีหนึ่งสีมันก็จะออกนะคะ เห็นไหม ออกหมดแล้วนะคะ และทีนี้เนี่ยเราก็ใช้ตัว ตะไบ ตัวนี้มันจะเป็นฟองน้ำ มันจะเป็นละเอียดนะคะ มันจะไม่ทำลายเล็บเรา เราก็เอาสีออกให้หมด เห็นไหม เห็นไหมคะ ไม่ทำลายหน้าเล็บเรานะ ถ้าทำอย่างถูกวิธีนะคะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะ อ่ะ เรากลับมาดูอันนี้ที่เราบอกว่าตอนแรกมันไม่ออกนะ นี่เราแช่กลับไปอีกแป๊บหนึ่งนะคะ เห็นไหม ออกแล้ว ออกหมดแล้ว เห็นไหมคะ เห็นไหม นี่นะคะ ก็ไม่ทำลายหน้าเล็บของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะลองเช็ด เอ่อ แอลกอฮอล์ดู ว่าดูออกมาว่าหน้าเล็บมันจะเป็นยังไง เช็ดฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยออกไหมคะ เห็นไหม แล้วถ้าใครที่ว่าพอทำเสร็จแล้วอยากจะพักเล็บนี่เราก็ทำได้เลย แล้วก็ใส่ ตัวน้ำมัน นะคะ ก็จะช่วยรักษาหน้าเล็บ แต่ถ้าใครจะทำต่อก็ ทำต่อได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ วิธีการเอาออก เอาสีเล็บออก ที่ง่ายๆ ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ ขอบคุณค่ะที่มาชมกัน